สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนศูนย์นะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่สามลำนะครับ สองกระบอกแรกจะเป็นทรงมือสอดนะครับ เป็นไม้ประดู่ ทั้งลำนะครับ สองกระบอกนี้นะครับ กระบอกที่สามเป็นทรงกำคอล่องนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้สักทั้งลำนะครับ ราคา ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับ ทั้งไม้ประดู่แล้วก็ไม้สักนะครับ ถ้าไม้สักก็น้ำหนักก็จะเบา กว่าไม้ประดู่นะครับ ราคา สี่พันสองร้อย นี้ไม่รวมปีกทำสีแกะลายนะครับ นี่ลูกค้าก็เพิ่ม ปีกทำสี แล้วก็แกะลายด้วยนะครับ ถ้าปีกทำสีแกะลายจะเพิ่มอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ สเปค ชุดนี้นะครับ ความยาวรางจะอยู่ที่เมตรสามสิบระยะชักเจ็ดสิบนะครับ ปีก ปีกก็ ลำแรกนี่อยู่ที่ห้าสิบห้าเซนนะครับ ลำที่สองที่สาม จะอยู่ที่ ห้าสิบเซนนะครับ เป็นปีกค้างคาวรูเฉียงนะครับ สองลำแรกนี่เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ นี่นะครับ ก็มีเซฟข้างด้วยนะครับ กระบอกนี้ลูกค้าสั่ง ใส่หูกระวินนะครับ ลำนี้เป็นสีเงานะครับ ก็เป็นเซฟข้าง ตัวนี้ลำนี้เป็นไกระฆังนะครับ ลำที่สองนี่เป็นไกนกนะครับ เซฟข้างเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าสั่งทำสีเงานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นงานสั่งทำนะครับ ปืนศูนย์ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นไม้ประดู่กับไม้สักนะครับ งานสั่งทำคิวตอนนี้ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ ถ้าสั่งจองก็มัดจำประมาณ สามร้อย นะครับ ปืนศูนย์นะครับ ถ้าเป็นเล็งรางหรือ พร้อมยิงรางอลูนะครับ ไม่มีมัดจำนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ แล้วก็ id line ก็จะเป็นเบอร์นี้เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ สนใจก็ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะแพ็คส่งนะครับ ลำแรกลำที่สองลูกค้าโอนแล้วนะครับลำที่สามนี่ลูกค้าให้เก็บปลายทางนะครับ นี่นะครับ ก็ ชุดนี้ก็เป็นทรงมือสอดนะครับสองลำกำคอล่องนิ้วหนึ่งลำนะครับ กำคอ ก็มีนะครับเป็นสั่งทำได้นะครับ ลูกค้าต้องการรูปทรงไหนนะครับ แจ้งรายละเอียดมาได้เลยนะครับความยาวรางความยาวปีกระยะชักนี่สั่งได้นะครับ นี่นะครับ ปืนศูนย์ประดู่ทั้งลำนะครับราคาจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ